นี่กำลังเดินมาวัดอาซากุสะ มาพร้อมกันเลย พระเอกอยู่โน่นอยู่ข้างหลังโน่น
ไม่ได้ยังมาถึง ไม่ได้ถอดเสื้อไหมคะ
มาถึงแล้ววัดอาซากุสะ โอเคครับ โตเกียวโตเกียว วัดอาซากุสะ วัดพุทธ วัดศาสนาพุทธเหมือนกับบ้านเรานะครับเหมือนกับประเทศไทยเราเหมือนกัน พอดีว่าเป็นพุทธของนิกาย เซนโตเนาะ แต่ตรงนี้ต้องไปหาข้อมูลก่อนเนาะ พอดีว่าได้ยินมา อาจจะไม่ใช่พระอาจจะเป็น ผู้นำทางอาจจะเป็นทายกไปบ้านเราแล้วมั้ง น่าจะ
เป็นนัก
ตรงนี้คนเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวมาหลาย ล้างมือเขามีความเชื่อว่าล้างสิ่งชั่วร้ายออกไปหรือว่าประมาณนั้นเลยไงหรือล้างเอาความดีเข้ามา
ว่าเวลาเราจะเข้าวัดเวลาจะทำบุญจะทำอะไรเนี่ย เราจะต้องล้างมือนะล้างทำความสะอาดนะครับนะมือที่เราไปสัมผัสอะไรที่มัน สกปรกมานะครับแล้วก็แตะเอาน้ำเนี่ยแตะปากแต่คนญี่ปุ่นเขาจะบ้วนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับนะแต่เราไม่จำเป็นต้องบ้วน
ครับครับ
นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเวลาที่เราไปพูดไม่ดีหรืออะไรไม่ดีกลับมาเราจะเข้าวัดเอาแต่สิ่งดีๆนะฮะ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วใครจะทำบุญธูปนะครับนะครับ200 เยนจุดธูปนะครับไหว้หันหน้าไปแล้วแม่กุนอิม
ล้างมือก่อนนะไอ้ด้าล้างมือได้ยัง ซื้อธูปก่อนไอ้โสพี่กำลังซื้อธูป
ไอด้า
ซื้อธูปแล้วไปจุด ตรงนี้แล้วก็
พี่ไพด้ามา
เหมือนว่าถ้าจุดธูปแล้วก็จะ เอาควน กลัวคนเข้ามาหาตัวเนาะ
ใช่3 ทีพ่อ
สามที
ก็ขอพรอ่ะ
ขอพรขอให้มีโชคมีลาภเอาสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วเอาโชคดีเข้ามาหาเราอธิษฐาน ตอนนี้เขากำลังจุดธูปอยู่ ก็มีคนมา เลื่อมใสในศาสนาเนาะเยอะอ๋อไอ้ดามาให้พ่อใหญ่เดี๋ยวไปจุดข้างใน
จุดนี้
อ๋อจุดตรงนี้โอเคจุดตรงนี้เลย
ได้ไม่จุดหรอกมั้งนะมันควัน เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆใหญ่
ไปเอาธูปเอาอธิษฐานแล้วก็ ควักเข้าหาตัวสามครั้ง เอาสิ่งชั่วร้ายออกไปเอาความโชคดีเข้ามาหาตัว ควักเข้ามาหาตัวสามครั้ง เอาตัวนี้จับไปให้หน่อยเราจะได้อธิษฐานไว้ก่อน ไอ้ได้ก็มาเอาวางลงเลย
อธิษฐานเสร็จแล้วก็ เอาควันเข้าตัวสามข้างเอาควักเข้ามา
เอาสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วเอาความโชคดีเข้ามาหาอธิษฐานก่อน
นะให้หันหน้ามาหาพี่เอ็มมา
ศึก มาจับมาให้เราเอาไป ครับ
2 3
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆหน่อยฮะ
มาทางนี้ฮะมาทางนี้ฮะ นี่ไง
ถือรูปแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ตีมือสองที เอาไปวางแล้วก็เอา
อันนี้โคมแดง นับประมาณ700 กิโลนะโคมเนี่ย ต้องถ่ายบรรยากาศให้มองเห็น เจดีย์ที่มองเห็นอยู่เนี่ยเขา บรรจุบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากประเทศศรีลังกาด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย คือถ้าเราไม่รู้ก็เหมือนว่าดูเฉยๆไงแต่ที่นี่เรามีประวัติอยู่ เนี่ยมองดูแล้วก็จะดู เป็นภาพลักษณ์ที่ว่าเป็น ศาสนาพุทธ
เอาฟังเถอะเอาคนนักต้องกันอันนี้ คนนัก เออแหละ
จุดตรงนี้จุดแลนด์มาร์ค โตเกียวสกายทรีมองเห็นอยู่ไกลๆโน่นที่จริงก็ไม่ไกลแล้วแต่ว่าสูงริบ
ไม่ได้ไม่ต้องขยับวันนี้เป็นสี่แยก
โอเคไปเดินไปก่อน เดี๋ยว โตเกียวสกายทรีโตเกียวสกายทรี
เห็นแล้วไอ้ด้านนี้อยู่ ยากุซ่าคอยคุณจริง อะไรของคุณ เนี่ยเวลาพวกร้านเนี่ยมันจะอร่อย กินไปหมดไปนะ ไปแล้วรีบกิน เดี๋ยวเอาขวดให้เขา เดี๋ยวเราเอาขวด
<laughs> ไปเราไปทางไหนกัน
จะกลับเลยเหรออีกตั้งครึ่งชั่วโมงหรือยังไงหรือจะไปนั่งรอ
ไปทางโน้นกัน
ไป
เดี๋ยวไปโน้นกลัวจะกลับไปทัน
ไป
มาไปทางนี้นะโอเคป่ะ ไป
你看一下导航是不是？
นั่งกินขนมกัน <laughs> ไอ้ด้าเรากินทั้งขนมอ่ะ <laughs> เออซื้อแล้วเขาก็มานั่งกินตรงนี้ไง
กินร้อนๆ
ข้างกลางถนนเขาไม่ให้กิน <laughs>
เย็นแล้วไม่อร่อย หนูแม่จะข่างของเป็นของเขา
ก็ดี ฮะ
แม่จะข่างของเป็นของ
กินแล้วขี้ข้านหากินน้ำอ่ะ
มีนักหนาเนี่ยเดี๋ยว ไอ้บอถ่ายให้
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ภาพสวยเจดีย์กับวัด ศาลา ดูยอดคนเยอะแท้ๆวันนี้